8 วิธีคิด พิชิตวิกฤตเมื่อตกงานกระทันหัน 1. ตั้งสติให้มั่น เสริมกำลังใจกล้าแข็ง เพื่อลุกขึ้นก้าวเดินต่อไป 2. ติดต่อสำนักงานประกันสังคม เพื่อขอรับเงินชดเชย และสิทธิประโยชน์ต่างๆ 3. ดูเงินในบัญชี และรายได้อื่นๆที่ยังมีอยู่ พร้อมจัดทำแผนการเงินและการใช้จ่าย 4. หาความรู้เพิ่มเติม เสริมรายได้ด้วยงานพาร์ทไทม์ 5. อัปเดตโปรไฟล์ หรือปรับเปลี่ยนประวัติส่วนตัวของเราใหม่ให้น่าสนใจขึ้น และฝากประวัติสมัครงานไว้ตามเว็บไซต์ต่างๆ 6. เดินตามความฝันของตัวเอง เริ่มต้นทำกิจการส่วนตัว 7. แจ้งข่าวกับคนที่รู้จัก เพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง ว่าเรากำลังหางานทำอยู่ 8. แนวทางในการทำอาชีพเสริมให้กับตัวเอง ลองตั้งคำถามให้กับตัวเองดังนี้นะคะ คำถามที่ 1 เราเรียนจบด้านไหนมา และอาชีพเสริมที่เกี่ยวข้องควรเป็นอะไร คำถามที่ 2 ประสบการณ์และงานอดิเรกสามารถไปทำอาชีพเสริมอะไรได้บ้าง คำถามที่ 3 เรารู้จักหรือติดต่อกับใครไว้บ้าง สามารถเอามาเป็นประโยชน์ต่ออาชีพเสริมของเราได้ไหม คำถามที่ 4 เรื่องที่เราสนใจหรือกระแสความนิยมจะนำมาสร้างงานเพื่อเป็นอาชีพเสริมของเราได้ไหม 35 อาชีพเสริมที่น่าสนใจและยอดฮิตติดเทรนด์ 1. ขายข้าวกล่องอาหารตามสั่ง 2. รับจ้างทำรายงาน 3. ขายสินค้าออนไลน์ 4. ทำงานพาร์ทไทม์ 5. ถ่ายภาพขาย 6. รับออกแบบกราฟิกดีไซน์ 7. รับสอนดนตรี 8. เปิดท้ายขายของ 9. ทำของแฮนด์เมดขาย 10. ขายหมูปิ้ง ลูกชิ้นปิ้ง 11. ปลูกผักคอนโดขาย 12. เล่นหุ้นหรือลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ 13. พนักงานวิจัยและสัมภาษณ์ 14. กิจการหยอดเหรียญ 15. เป็นแอดมินดูแลเพจ 16. เล่นเกมหาเงิน 17. ช่างซ่อมผ่านแอปออนไลน์ 18. ขับรถส่งของออนไลน์ 19. แม่บ้านทำความสะอาดรายวัน 20. รับจ้างทำแบบสอบถามออนไลน์ 21. รับเขียนบทความหรือแคปชั่น 22. รับจ้างทดสอบสินค้า 23. ขายของตลาดนัดกลางคืน 24. รับจ้างเลี้ยงสัตว์ 25. รับจ้างเลี้ยงเด็ก 26. ขายน้ำดื่มและน้ำเพื่อสุขภาพ 27. รับจ้างซักรีดเสื้อผ้า 28. ขายเครื่องสำอาง 29. ทำเบเกอรี่ขาย 30. เพาะพันธุ์ต้นไม้ขาย 31. เพาะพันธุ์ปลาขาย 32. สร้างกลุ่มไลน์เพื่อเปิดแจ้งสัญญาณหุ้นรายวัน 33. รับจ้างดูแลผู้สูงอายุ 34. รับพิมพ์งาน 35. รับงานโหลมาทำที่บ้าน